ครับกลับเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์ครับ คืนนี้เราจะคุยกับคุณธรรมนูญโชตนพันธ์นะครับ จาก dekads.com นะครับ ในเรื่องราวของ การศึกษากับ Social Network Social Media นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับขอต้อนรับคุณทอมก่อน
ครับสวัสดีครับคุณศรีสุดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอัตพลครับ
ฮะ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับทักทาย
ช่วงนี้ก็ดีครับ ช่วงนี้ก็ดี
<chuckles>
ธุรกิจ
มีขึ้นมีลง มีขึ้นมีลง
เรื่อยๆนะ
ช่วงนี้รู้สึกจะนิ่งๆหน่อยนึง
ค่ะ
ก็วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องการใช้ Social Media ในวงการการศึกษาบ้าง
ฮะ
เห็นว่าพักนี้ก็มีหลายข่าวข่าวหลายกระแสนะครับ ว่ามีทั้ง Twitter เอ่ย Facebook เอ่ย
อืม
บล็อกเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่พักนี้ก็คือ Twitter ค่อนข้างมาแรงนะครับ แล้วก็มีอีกตัวที่เราไม่ควรจะลืมเลือนมันก็อาจจะเป็นของ Facebook
ค่ะ
ซึ่งก็ user ที่ใช้ที่เมืองไทยตอนนี้ก็ทะลุล้าน น่าจะทะลุล้าน2ล้าน3ไปแล้วมั้งครับนะครับ ผมก็จำตัวเลข exact ล่าสุดไม่ได้ ทีนี้มันก็แบบเผอิญว่าผมก็มานั่งมองมองดู ในปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มที่จะใช้ Facebook ในการสื่อสาร
อืม
อืม
ในการที่จะใช้ประโยชน์จากมันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็พอสมควร อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราเห็นในมหาลัยส่วนใหญ่ตอนนี้ปัจจุบันก็คือจะเห็นนักศึกษาเนี่ยนั่งเล่นเกมกัน
ค่ะ
อาจจะเป็นเกม Pet Society อาจจะเป็นเกมของMafia War หรืออาจจะเป็นเกมต่างๆนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ที่เห็นกันเนี่ยหรือจากการสอบถามเนี่ย ในคอมส่วนใหญ่ 9 ใน 10 เครื่องก็จะเล่นเกมกันเกมช่วงเวลาว่าง
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยในห้องคอมถ้าเกิดว่าเล่นเกมไม่ได้ แต่เล่นเกมใน Facebook ได้ มันก็เป็น media ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
new media แหละ ทีนี้ผมก็มานั่งมองว่า มันมีความเป็นไปได้ในระดับไหนที่ในปัจจุบันเนี่ย อาจารย์หรือสถานศึกษา หรือว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยนะครับ จะลงไปเขาเรียกว่า engage หรือ participate กับ คนที่เป็นกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้มีความใกล้ชิดสนิทสนมยิ่งขึ้น โดยผ่าน tools ตัวนี้หรือผ่านทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า เราสามารถจะทำอะไรกับ Facebook ได้บ้างที่จะเข้าถึงเขาสื่อสารกับเขาแล้วก็จัดกิจกรรมกับเขานะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าคนส่วนใหญ่ที่รู้จักถึง Facebook เดี๋ยวเรามาเล่าถึง Facebook ก่อนดีกว่าว่า Facebook คืออะไรนะครับ Facebook ก็คือเป็น Social Networking ตัวหนึ่ง ซึ่งในเมืองไทยก็มีหลาย ๆ ตัวที่ดังมาก่อนนี้ อย่างเช่น Hi5 เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย Facebook เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นมาโดยตอบสนองกับโจทย์ที่ว่า ต้องเป็น Social Network ที่มีคุณภาพนะครับ มีระบบรักษาความปลอดภัย พูดง่ายๆก็คือมันไม่มั่ว หรือว่าอาจจะมีความ มีการจัดระเบียบที่ดีกว่านะครับ ในมุมมองถ้าเกิดเทียบกับทาง Hi5 แล้วก็ตาม ทีนี้เรามามองว่าFacebook หรือ Twitter เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างในการกับวงการการศึกษานะครับ ก็วันนี้ผมก็เลยไปเห็นบทความบทความหนึ่งซึ่งคิดว่าดีมาก แล้วก็เลยจะมาเล่าให้ฟัง บทความนี้มันก็มีชื่อเรื่องว่า 100 ways you should be using Facebook in your classroom นะครับ ก็ง่ายๆก็คือวิธีการสัก100วิธีที่เราควรจะต้องใช้ Facebook ในห้องเรียนของคุณ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้จำกัดนะครับ
อืม
ว่าเฉพาะจะเป็นสถาบันการศึกษาชั้นอุดมศึกษาหรือเปล่า หรือจะเป็นมัธยมปลาย หรือว่าจะเป็นมัธยมต้น
ค่ะ
ซึ่งก็คือจะครอบเดี๋ยวผมก็จะไปค่อย ๆ ไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา พอจะรู้ตัวเลขเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่ที่ใช้ Facebook ก็คือจะเป็นตั้งแต่ระดับอุดมศึกษากันไปนะครับ เพราะว่า Facebook ที่เกิดในปี 2004 เนี่ยก็คือเกิดเพื่อตอบโจทย์ของกลุ่มนักศึกษามหาลัย
อืม
ทีนี้ ถ้าเรา ได้ยินได้ฟังบทวิจารณ์หลาย ๆ ยุคหลายๆสมัยมาเนี่ยเขาบอกกันว่าไอตัวการใช้ Facebook หรือการใช้ Hi5 ในชั่วโมงเรียนในเวลาเรียนในสถานศึกษาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เข้าไป ดึงความสนใจของนักเรียนออกมา คืออาจจะเขาเรียกว่าเป็น distraction หรือว่าเป็นอันที่ทำให้นักเรียน บ่ายเบี่ยงไขว้เขวหรือว่าไม่สนใจกับmaterial ของการเรียนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้จริงเสมอมาในปัจจุบัน
ต้องรู้หน้าที่เนาะพูดถึงแล้ว
ใช่ต้องรู้หน้าที่
<chuckles>
<laughs> ก็เล่นด้วยทำงานด้วยก็ได้
คือนักเรียนถ้าเล่นมันก็ผ่อนคลายใช่ป่ะ
เออ
มันก็ผ่อนคลายนะครับ แต่ว่ามันก็แบบ บางทีเล่นแบบเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าจะแบบเดี๋ยวนี้ผมชอบเล่นอะไรนะ Super Pocus ไปเป็นนักเวทใช่ไหมเป็นนักเวทก็ต้องมานั่งเรียนเวทมนต์
ไอ้พวกอย่างแบบFarmVille อะไรเงี้ยมันช่วยในเรื่องของ
พัฒนาไหมเออ <chuckles>
เรื่องการบริหารหรือว่าทักษะเรื่องเศรษฐศาสตร์อะไรพวกเนี้ย
ผมว่าดีนะ ผมว่าดี เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าในคลาสของเด็กอนุบาลเนี่ย ผมมองว่า ผมมองว่าไอตัว FarmVille เกมพวกนี้เป็นเกมที่แบบเล่นได้ตั้งแต่เด็กอนุบาลนะ เช่นเพราะว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยนะครับ พยายามส่งเสริมให้ลูก เรียนรู้และเข้าใจการใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่แบบ เด็กๆเลยแหละอย่างเช่นอนุบาล3หรือป.1 ป.2 เนี่ย เกมพวกนี้มันก็เป็นคล้ายๆแบบเป็นจุดจุดหนึ่งซึ่งสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของตัวเด็กได้ แล้วก็สามารถทำให้เด็กเกิดพัฒนาการได้ เช่นว่าเกมอย่าง FarmVille ที่คุณอรรถพลกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ
เออ
ก็คือจะเป็นเกมที่เลี้ยงสัตว์ปลูกผัก เอ้ยไม่ใช่ FarmVille ก็คือแบบเพาะปลูก ไอการเพาะปลูกเนี่ยก็คือถ้าเกิดเด็กไทยอย่างเงี้ย เข้าไปเล่นใช่ไหมครับ เขาก็จะได้รับประโยชน์แรก ๆ เลยก็คือการได้เรียนรู้ภาษาแหละ เพราะว่าเกม FarmVille เนี่ยถูกเขียนและพัฒนาขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษ ฉะนั้นการที่เด็กคนหนึ่งจะต้องเข้าไป enjoy กับมันสนุกกับมันให้ได้ feel หรือได้ถึงระดับที่เล่นมันจริงๆจังก็คือต้องเข้าใจภาษาอังกฤษระดับหนึ่ง ถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเนี่ยก็คือต้องมีการสอนของพ่อแม่ได้ระดับหนึ่ง การที่พอเข้าใจแล้วตั้งใจเล่นแล้วก็ต้อง เรียนรู้และเข้าใจว่าต้องเล่นให้ออกลักษณะไหนใช่ไหมครับ ก็คือจะเกิดว่าการทักษะและการ
อืม
skill ต่างๆ ในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นมา ทีนี้เรากลับมาดีกว่าเราเล่นเกมแล้วเนี่ยนอกจากเล่นเกมแล้วซึ่งผู้ใหญ่มองว่ามันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ช่วยจรรโลงใจหรือว่าช่วยให้สังคมดีขึ้นหรือว่าช่วยให้เด็กมีพัฒนาการมากที่สุดเนี่ยครับแต่ว่าเด็กก็ใช้เวลาส่วนใหญ่กับมัน ทีนี้เราที่เป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ปกครองหรือเป็นอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
เราควรจะต้องมีความหรือให้ความสนใจกับจุดนี้ไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้สื่อสารกับเขาได้
ค่ะ
Facebook มีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์มากมายนะครับซึ่งเราที่เป็นผู้ปกครองเป็นอาจารย์หรือว่าเป็น บุคคลที่ผู้ให้ความรู้เนี่ยสามารถได้ใช้เพื่อการสื่อสารกับกลุ่มเหล่านี้ได้เพราะอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับว่า Facebook ซึ่งเกิดในปี 2004 เนี่ยเกิดเพราะว่าตอบโจทย์ของการเชื่อมต่อกันของนักศึกษาในมหาลัย
อืม
ทีนี้ มันจะมีฟีเจอร์หลักๆเลยที่ใน Facebook ที่ทุกคนเคยเห็นจุดหนึ่งเลยก็คือเป็นการเราสามารถโพสต์ข่าวได้โพสต์รูปได้ ทีนี้เนี่ยอาจารย์หรือว่าทางผู้ให้ความรู้เนี่ยก็อาจจะทำตัวเป็น profile set up เป็น profile page ขึ้นมานะครับเข้าไปสมัครแล้วก็โพสต์ข่าวให้นักเรียนมาตามอ่านก็ได้อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่งนักเรียนสามารถที่จะได้ความรู้แล้วก็เล่นเกมไปด้วยอ่ะสักพักก็ไปปุ๊บมี
ค่ะ
pop up มีข่าวมาอาจารย์แจ้งข่าววันนี้มียกเลิกคลาสนะ หรือว่ามีไอเดียหรือความเดียใหม่ๆที่อาจารย์ไปเจอในโลกของความจริงแล้วก็มีไอเดียซึ่งสามารถ apply ได้กับในคลาสมาโพสให้นักเรียนเข้าไปอ่านตามได้อันนี้ก็เป็นจุดที่จุดหนึ่งนะครับจุดต่อไปก็คือ อาจจะมีการแชร์ book review กันหรือการแบบ เช่นเราไปเจอหนังสือดีๆมานะอาจารย์เจอหนังสือดีๆมานักเรียนไปเจอเห็นหนังสือดีๆมาเอามาเขียนรีวิว หากันให้อ่านกันแล้วก็สามารถจะตามกันได้นะครับหรือว่าแม้แต่
อืม
ประเภทที่ว่าเราจะทำการโหวตหรือถามคำถามแก่คลาสมันอาจจะมีคลาสสัก 40-50 คนการที่เราจะไปไล่โหวตไล่อะไรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ช้าหรือว่าล้าสมัยไปแล้วในปัจจุบันการที่เราทำโพลหรือเราทำ
อืม
quiz ใน Facebook อะไรเงี้ยแล้วให้นักเรียนแต่ละคนมีสิทธิ์เข้ามาตอบและมาโหวตเนี่ยก็เป็นอะไรที่มัน in trend นะครับนักเรียนก็คือแบบ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ ยอมที่จะเข้ามาร่วม หรือว่าอีกข้อหนึ่งที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือการที่เราได้เรียนรู้ภาษาใหม่ๆใน Facebook ไม่ได้มีเฉพาะว่าเราสามารถจะเล่นได้ในของ ในกลุ่มคนไทยเท่านั้นเราสามารถจะเป็นเพื่อนของฝรั่งได้เราสามารถที่จะไปอ่านแฟนเพจของ
ค่ะ
ฝรั่งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนาการศึกษาการวิจัยบันเทิงหรือแม้แต่
ค่ะ
ข่าวดาราหรือ gossip อะไรต่างๆนะครับที่เป็นภาษาต่างประเทศอย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเป็นต้นซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งที่เราสามารถ
ค่ะ
เรียนรู้ได้นะครับ
ถ้าเกิดเราจะทำ courseware สื่อการสอนโดยใช้สื่อพวกเนี้ย
ครับ
น่าจะทำยากไหมต้องน่าจะทำยังไงได้บ้าง
จริงๆผมมองว่าการทำทุกอย่างไม่จำเป็นต้องทำอะไรมันเลิศหรูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ
อืม
การใช้ Facebook ในเพื่อที่จะเป็นสื่อการสอนเนี่ย ก็อาจจะเริ่มต้นง่ายๆด้วยการสร้างอาจจะสร้างเป็นโปรไฟล์ของอาจารย์ขึ้นมาคนหนึ่ง เพราะว่า Facebook เนี่ยอาจารย์ก็อาจจะมีอยู่แล้วที่เขาใช้เป็น personal life นะครับ หรือว่าชีวิตส่วนตัว เขาก็อาจจะไป create มาอีกอันนึง ซึ่งเป็นFacebook account ของอาจารย์ ซึ่งจะใช้ในการเชื่อมต่อกับนักเรียน แล้วตรงนี้